อยากจะรู้สิ่งที่ที่เขียนไปนะครับในก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะในเรื่องของการสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จนะฮะในครั้งนี้เข้ารอบที่สองรอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จนะครับครั้งแรกเลยแต่ผมอยากให้ในฐานะที่เป็นประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติอยากให้คุณธีรชัยมองในภาพรวมของการแข่งขันฟุตซอล ชิงแชมป์โลกครั้งนี้ที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยซึ่งแน่นอนอาจจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวหลากหลายเหมือนหนังดราม่าหนังมันครบรสนะมันครบรสนะฮะในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยในฐานะประธานพัฒนาฟุตซอลทำทีมด้วยมองไงฮะ
มันก็คือเวลาจบแล้ว เราก็พูด ได้ว่า มันก็ถือว่า happy ending
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนเริ่มเนี่ย
อืม
มันก็มีเรื่องราวมากมายอย่างที่คุณบีบอก
ครับ
นั่นนะก็เป็นผลพวงที่ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควร
อืม
ผมเองในฐานะประธานพัฒนาฟุตซอลมันเป็น เรื่องของเทคนิค
ครับ
มันไม่ได้ไปก้าวล่วงกับเรื่องของ เรื่องของการสร้างสนามเรื่องของอะไรแต่ว่าก็อยู่ในวังวนนี้
ถูกต้อง
แล้วก็ยังมีความเข้าใจว่าผมจะต้อง รับทราบแล้วก็รู้เรื่องเรื่องนี้
ครับ
เจอใครก็จะต้องถูกถามประจำ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ก็คิดว่าตรงนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ ค่อนข้างที่จะ ถูกมองว่า ค่อนข้างที่จะล้มเหลว
ครับ
นะแต่ว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย สำหรับผมเองผมติดตาม การก่อสร้างอะไรนี้มานานแล้วผมก็ผมก็ตอบกับทุกรายการที่ถามว่าผมก็ตอบว่าเสร็จไม่ทันหรอก
ครับ
เพราะว่า งานแบบนี้เนี่ยมันมันถ้าจะเสร็จทันต้องทำยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่เดือนมกราแล้ว
อืม
แล้วผมเองผมก็ไปติดตามอยู่พักหนึ่งก็ถูกท้วงติงว่าไม่ควรจะไปยุ่ง
ครับ
นะแต่ว่าที่ผมจะต้องไปยุ่งตอนนั้นนะเพราะว่าจะต้องไปยุ่งเนื่องจากว่าทีมของเราเนี่ย
อืม
เราเป็นเจ้าภาพเนี่ย
ครับ
เราก็อยากให้สนามมันเสร็จเร็วๆ
ครับ
ครับ
ถ้าเสร็จก่อนหลายเดือนเนี่ยเราก็จะได้ไปซ้อมจะได้ไปสร้างความคุ้นเคยจะได้ไป
ได้เปรียบเขาด้วย
ใช่
แทบจะแบบหลับตาก็จะรู้ว่าพอเลี้ยงมาถึงโต๊ะเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยประตูมันอยู่ตรงไหนน้ำหนักมันจะเป็นยังไง
อ่า ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเจ้าภาพแล้วเตะไปพร้อมกับทีมที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเตะวันแรกพร้อมกันเนี่ยเราก็ไม่ได้เปรียบอะไร
ไม่ได้เปรียบอะไรถูกต้อง
ตอนนั้นก็เลยไปตาม
ครับ
อ่า
นะครับแต่อย่างไรก็ตามตรงนั้นก็ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายพยายามกันอย่างเต็มที่แล้ว
ครับ
เมื่อมัน ไม่สำเร็จเนี่ยเราก็ต้อง มาใช้ที่อื่นซึ่งเราก็เตรียมพร้อมแล้วก็ในที่สุด ต่อมาในการแถลงข่าวของประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติก็บอกว่าทุกอย่างในภาพรวมดีหมด
อืม
สนามอะไรทุกอย่างที่เป็นสนามที่ใช้สำรองก็คือมาตรฐานโลก
ครับ
นะครับ
อืม
แต่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันไปเมื่อสักครู่นั้นก็เป็นเรื่องของผลสำเร็จของทีม
ครับ
แต่ว่าผลสำเร็จของทีมเนี่ยมันก็เป็นผลสำเร็จที่ผมยังคิดอยู่ว่าเราน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าจังหวะต่างๆแล้วก็ ประสบการณ์ของเด็กซึ่งอาจจะ
อืม
เป็นเด็กที่ใหม่ทั้งชุด
ครับ
เด็กชุดนี้เป็นชุดที่ไม่เคยเล่นฟุตฟุตซอลโลกมาก่อน
ครับ
อืม
ยกเว้นผู้รักษาประตูคนเดียว
ครับ
อืม
สุรพงษ์ธมภา
สุรพงษ์คนเดียว
ไม่มีไม่มีประสบการณ์
ครับ
ครับทุกคนเลยนะที่เหลือ
แต่ทุกคนเลยหน้าใหม่หมด
ครับครับครับ
แล้วสุรพงษ์เองก็ไม่ได้เป็นมือหนึ่งซะด้วยในทีมชุดนั้นด้วย
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
นะฮะ ต้องถามกันจริงๆแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตัวของในฐานะผู้จัดการทีมเนี่ย พอใจไหมกับผลงานต้องถามจริงๆเลยในภาพรวมเท่าที่คลุกคลีมาทั้งฝึกซ้อมทั้งอะไรเนี่ยพอใจกับผลงานของสตาฟทีมสตาฟที่ทำงานกันอยู่พอใจกับผลงานของเด็กๆหรือเปล่าที่เขา
ครับ
เอ่อผมผมพอใจในความมุ่งมั่นทุ่มเท
เล่นในครั้งนี้ อืม
นะฮะในการมีหัวใจ ที่ จะทำอะไรเนี่ยด้วยความ พร้อมอกพร้อมใจกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมพอใจ
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างที่อย่างที่เรียนนะครับ ในความเป็น เด็กที่ยังไม่มีประสบการณ์ในบางครั้งเนี่ยคุยกันแล้วเวลาคิดว่าจังหวะนู้นจะทำอะไรมันก็ยังเป็นไปไม่ได้ตามนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องคิดว่าเราก็ ถือว่านี่คือบทเรียนแล้วก็เป็นก้าวแรกของเด็กพวกนั้น ผมก็พอใจ คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่พอใจเนื่องจากว่าเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะผ่านรอบแรกให้ได้
ครับ
สร้างประวัติศาสตร์และเราก็ผ่านมาแล้ว
ครับ
และถึงแม้ว่าจะเป็นการผ่านที่เรามีปาฏิหาริย์จากหมู่เกาะโซโลมอนก็จริงแต่ว่าเมื่อมาคิดถึงหลายๆเรื่องแล้ว
ครับ
ถ้าเราไม่มีสามแต้มจากคอสตาริกาเราก็ให้ใครมาจูงเราก็จูงไม่ได้
ครับ
อืม
ถ้าเราไม่มีมีประตูได้เสียที่ดีพอ
ครับ
จากการเล่นกับยูเครนจากการเล่นกับปารากวัย
ครับ
เราก็คงจะไม่มีใครมาจูงเราง่ายๆ
ครับ
อืม
แต่ในนี้ ถ้าพูดถึง ผมผมก็ต้องพูดกับเด็กอยู่ตลอดว่ายังไม่ใช่นะ
ครับ
เราอย่าไปเหลิงหรือว่าเราอย่าไปคิดว่าเราสำเร็จแล้ว
อืม
อันนั้นมันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรามีเป็นผลตอบแทนที่เรามุ่งมั่นทุ่มเทมา
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะ พยายามที่จะทำให้ได้ดีกว่านี้
ครับ
ในอนาคตอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผม พยายามที่จะคุยกับเด็กๆแล้วก็ทีมงานพวกเราอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับผมตลอดการทำงาน มารับผิดชอบทีมฟุตซอลเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก่อนการแข่งกีฬาซีเกมที่อินโดนีเซีย
ครับ
เมื่อกับปลายปีที่แล้วนู่น
ครับ
นะฮะซึ่งไปได้เหรียญทองแล้วก็มาได้แชมป์อาเซียนมาได้รองแชมป์เอเชีย
ครับ
จนกระทั่งฟุตซอลโลกครั้งนี้มาเข้ารอบสองได้อีกเป็นครั้งแรกเนี่ย
ครับ
แต่ ก็เกิดคำถามอยู่ตลอดเวลาคำถามที่เป็นคู่ขนาน
ครับ
สำหรับทีมงานของคุณธีรชัยชุดนี้มาตลอดก็คือ เอ๊ะ ทำงานคนมักจะไปคิดถึงทีมงานชุดเก่าที่มีคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัล
ทีมเก่า ครับ
เป็นผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็มีโคเซ่มาเรียเมนเดสปูปิสนะครับเป็นโค้ชอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยผมถามว่าคุณธีรชัยคิดว่ามันเป็นความกดดันในการทำงานที่ผ่านมาหรือเปล่าหรือว่าตัวเองเนี่ยทำงานจะต้องแบบ
ไม่
มันต้องเทียบกันอยู่เรื่อยต้องไปเทียบต้องเปรียบกันอยู่เรื่อย
มันทั้งโลกนี้ทำอะไรมันก็ต้องมีคู่เทียบ
ครับ
นะครับถ้าไม่งั้นมันก็ไม่สนุก
อืม
นะฮะแล้วก็รสชาติมันเกิดขึ้นตื่นเต้นสนุกก็อยู่กับตรงนี้ครับ
ครับ
ผมมาเพลินเข้ามาอยู่ในช่วงที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ
อืม
และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิดธรรมชาติ
อ่า
นะมันเกิด
จะบอกได้ไหมว่าเป็นคนที่มายืนอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง อืม
ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นจะเป็นตัวที่จะต้องมาอย่างนี้ครับสมัยที่ มีความขัดแย้งกันระหว่างสมาคมกับคุณธวัชชัยสัจกุล
ครับ
ไม่มีใครคุมดรีมทีม
อืม
ไปป้องกันแชมป์สมัยสาม
ครับ
ทำแชมป์สมัยสามซีเกมสมาคมก็แต่งตั้งผมไป
ครับ
ตอนนั้นดรีมทีม
อืม
ก็มันก็เหมือนกันในสถานการณ์ก็ไม่ต่างกัน
คุณมดจำได้ไหม
เหมือนจะ
คุณมดคุณมดจำได้ไหมเมื่อประมาณสักสิบ
ผมคิดว่า
สิบกว่าปีแล้วนู่น
รุ่นของ tsportsch คงจะไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันฮะ
รุ่นสมัยผมคุมชิโก้คุม
ครับ
ครับ
ปิยพงษ์คุมอะไรพวกนั้นตะวันศรีปาน
อืม
เหมือนกำลังจะบอกว่ากำลังจะชินกับ
เหมือนกันเหตุการณ์เดียวกันครับ
ชินกับสถานการณ์อย่างอย่างนี้
ตอนนั้น
เหตุการณ์
ด้วยหรือเปล่า
ตอนนั้นผมว่าตอนนั้น
เดียวกัน
ผมยังเด็กมากนะ
อาจจะพูดถึงว่ามันเป็นเป็นอะไรที่แบบอาจจะยากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนั้นคุณธวัชชัยสัจกุลหรือว่าบิ๊กหอยนะ
ยากกว่านี้
ครับ
ไม่มีใครไม่รู้จัก
อืม
ในโลกฟุตบอลไทยนี้
ครับ
แล้วก็ทำทีมชาติชุดดรีมทีมขึ้น
ครับ
ครับ
มานะครับด้วยสไตล์ของแกเองแหละ
ครับ
นะครับแล้ววันหนึ่งก็คืออาจจะมีความขัดแย้งหรือว่าไม่ลงตัวอะไรบางอย่างแกก็เฟดต้องเฟดออกไปอ่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ดีๆคุณธีรชัยมาจากไหนก็ไม่รู้อย่างนี้
ก็มาก็มีรู้เหมือนกัน <laughs> คือรู้คือทุกคนรู้จักเหมือนกันตอนนั้นผมเป็นรองผู้ว่ากทม
อ่า ครับผม เออใช่ใช่
แต่หมายถึงว่า สถานการณ์การเข้ามาเนี่ยมันมันคล้ายๆ
อืม
ลักษณะเหมือนเหมือนกัน
กันเนี่ยคือเขาขัดแย้งกัน
ครับ
แล้วผมก็
ไม่ได้เกี่ยวเลยนะเขาไม่เกี่ยวเลยนะ
ถูก ถูกเข้ามาแล้วผมกับคุณธวัชชัยก็
ไม่เกี่ยวเลยนะ อืม
ก็ดีต่อกันจนถึงทุกวันนี้ก็ยังดีต่อกันอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นหน้าที่
ครับ อืม
แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยดรีมทีมเนี่ยแทบจะถือว่าเป็นสมบัติส่วนตัวของคุณธวัชชัยเลย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าสงสัยว่า เด็กทุกคนอะไรต่างๆมุมมองอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นถูกมองจากข้างนอกว่าเอ๊ะมันจะไปได้เลยในเมื่อทั้งทีมนี้เป็นเด็กที่ฟูมฟักกันมาอยู่อย่างนี้แล้วเราจะมาดูแลกันยังไง
นั่นเลยอันนั้นคุณคุณธีรชัยใช้วิธีการยังไง อันนี้เป็นเรื่องเบื้องหลังนะ
มัน
ไม่ไม่มีใครรู้คนอาจจะมาเห็นในตอนที่มันเสร็จแล้วใช่ครับผม
ครับมันสิบห้าปีที่ผ่านมาประมาณสิบห้าปีผมผมก็คงจะต้องเรียนว่ามันก็ต้องใช้ใช้ความจริงใจใช้
อ่า
ลักษณะที่เราจะต้องทำงานให้สำเร็จอ่ะ
ครับ
คือเราไม่มีสิทธิ์จะไปคิดว่าทีมนี้จะมีปฏิกิริยายังไงเด็กจะเป็นยังไง
ครับ อืม
เราเราก็มีหน้าที่เข้าไปทำตรงนี้ก็จะทำทีมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
แล้วก็ใช้วิธีการที่เป็นวิธีการของผมคือวิธีการของคนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกันอืม
อืม
ทีนี้ถ้าวิธีการเนี้ยมันเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จในภาพรวมเนี่ย
ครับ
พอไปไปเนี่ยก็เกิดความเข้าใจได้เอง
อืม
เพราะเราไม่ได้มามาคิดอยู่ตลอดเวลาหรือมานั่งบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ไม่ใช่อยู่กับเรา
ครับ
นะแล้วนั่นคือไม่ใช่สูตรสำเร็จของการทำงานก็คือว่าเราต้องเราต้องมามาแชร์ความรู้สึกกันว่าเราจะเดินทางไปสู่เป้าหมายยังไง
อืม
เราไม่เคยจะมาคิดว่าเอ๊ะซิโก้นี่ก็คือ เด็กสร้างเด็กชุดนี้เป็นของคุณธวัชชัยไม่เคยคิด
ครับ
ทุกคนเนี่ยอยู่กับผมตลอดจนกระทั่งประสบความสำเร็จเป็นแชมป์สมัยสามครั้งแรกในประวัติศาสตร์อีกเหมือนกัน
ครับ
อืม
คือผมจะวนเวียนอยู่กับเรื่องประวัติศาสตร์
แม่
นะ
ครั้งแรก
ไปเป็นแชมป์สมัยที่สามในประวัติศาสตร์ที่เราไม่เคยประเทศไทยไม่เคยเป็นแชมป์ซีเกม
ครับ
อืม
ได้สามสมัยผมไปเป็นแชมป์สมัยสาม
เป็นครั้งแรก
ที่แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่มีการเผาสนาม
เออคุณจะ
อืม
คนเป็นแสนคน
ผมก็จำได้ไหม
จำได้ฮะจำได้
เออตอนนั้นนะนะ
นะต้องหยุดต้องหยุดการถ่ายทอดกลับมาเมืองไทยจอดำแล้วก็หยุดการแข่งขันไปประมาณเกือบชั่วโมง
ฮะ ครับ
ครับ
เรียกว่าทางประเทศไทยนี้ตกอกตกใจกันไปใหญ่
ไม่รู้เลยว่าที่นู่นเป็นไง
พี่อยู่ในสนามเสนายันด้วย
ครับ
นะวันนั้นนะฮะ
บรรยากาศมันก็ทุกอย่างมันทุกคนก็รวมใจกัน
ครับ
อืม
ครับ
แล้วในที่สุดเราเราก็สามารถที่ชนะชนะเจ้าภาพได้ในประเทศของเขา
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
ก็สูตรสำเร็จเดียวกัน
ครับ
ทำฟุตซอลก็เหตุการณ์ก็ จำลองสถานการณ์ก็คล้ายคลึงกัน
เหมือนกัน อืม ดูแล้วงานตอนนั้นอาจจะหนักกว่าด้วยซ้ำหรือเปล่าดูจากสถานการณ์
ดูแล้วอาจจะหนักกว่าด้วยซ้ำ
อืม
อืม
นะฮะ
คือนักฟุตบอลชุดนั้นเนี่ยก็จะใช้คำว่าหลายคน
อืม
ครับ
เขี้ยวยาว
ครับ
ถึงดินเลยก็มานะผมพูดไม่ผิดนะ
ก็ ก็แต่ว่าก็รู้ไม้รู้มือกันอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
อย่างที่บอกนะครับ เราไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร
นะ
นะฮะก็ตรงไปตรงมา
อือฮึ
อยู่ก็อยู่ด้วยกันนะ
ครับ
ครับ
ไม่อยู่ก็เดี๋ยวผมก็ต้องหาคนอื่นมาอยู่
อือฮึ
อืม
ก็เท่านั้นเอง
โค้ชเฮงวิยาลาหกุลเป็นกุนซือชุดนั้น
อืม
ครับ
คุณมดพี่เฮงเนี่ยเป็นคนที่ไหว้คนน้อยมากนะ
อืม
คือเป็นคนที่ก้มหัวให้คนคือยอมรับใครเนี่ยน้อยมาก
ครับ
แต่สามารถทำงานคุณธีรชัยทำงานเนี่ยกับโค้ชวิยาลาหกุลได้ผมว่างงเหมือนกัน
ตอนนั้นก็เป็นความ
ผมผมผมอยู่กับพี่รู้จักพี่เฮงมาหลายปีทุกวันนี้ผมถามคำถามยังไม่ค่อยเข้าใจที่แกตอบมาเลยนะคุณธีรชัยก็มีความสามารถพิเศษฮะสื่อสารกับโค้ชวิยาได้
ก็ตอนนั้นผมก็บอกว่าผมจะเอาวิทยามาทำผมก็เรียนกับท่านนายกวิจิตรกับท่านเลขาวรวีในขณะนั้นบอกผมจะเอาวิทยามาทำผมรวมชาญวิทย์มาทำผมรวมอาจหารมาทำ
อืม ครับ อืม ครับ
สาม สามคนเลยก็มาอยู่ในทีม
ครับ
สุดยอดฝีมือแล้วอ่ะ
เดียว ต้องเอาคือเราจะต้องไปทำเพื่อเป้าหมายแห่งความสำเร็จอ่ะ
ครับ
ครับ
คืออย่าไปเกี่ยงว่าคนนั้นเป็นใครคนนี้เป็นใครอะไรต่างๆแล้ววิทยาก็อย่างที่บอกเขา
อืม
เขาไม่ยอมเขาแข็งอะนะฮะแต่ว่าเขาก็ทำงานกับเรามาตลอดแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยผมเมื่อวันก่อนเพิ่งไปเจอคนหนึ่งแต่งงานแต่งงานลูกสาวคุณองอาจก็
อ่า ครับ อืม ครับ
ก็เป็นเป็นรุ่นรุ่นกับเขาเล่นฟุตบอลมาลิลาประชาก็ยังบอกเวลาเจอบอกเดี๋ยวกำลังจะไปไหนบอกเดี๋ยวไปหาพ่อหน่อย
อืม
พ่อคือใครบอกคือผมเรียกผมพ่อคุณวิทยา
ครับผม
นะมันทำงานกันจนอย่างนี้ฮะมันมันสนุกอะฮะ
อืม ครับ
ครับ
ในยุคนั้นนะ
ครับ
ครับ
ก็ในเรื่องของประเด็นที่บอกว่าเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องมีการมาทำการคุยกับนักเตะหรือว่ามาปรับจูนอะไรกันปรับตัวเข้าหากันเนี่ย
ครับ
จนมาถึงทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ครับ
ในชุดนี้
ครับ
เรื่องนี้สำคัญหมดเดี๋ยวเอาไว้เบรกหน้า
เพราะว่าเบรกเนี้ยเวลาไม่พอเพราะว่าเป็น
ใช่แล้ว เดี๋ยวเบรกหน้าสำคัญเป็นคำถามสำคัญ
เป็นประเด็นที่ต้องเชื่อเลยว่า
ใช่
ทั้งทั้งวงการอยากจะทราบแฟนบอลอยากจะทราบมาก
ถูกต้องอยากจะทราบนะฮะว่าดีหรือไม่ดีหรือว่าคุณธีรชัยคิดว่าอย่างไร
ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทย คุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย
กีฬาส่วนหนึ่งของคุณส่วนหนึ่งของเกม
T Sports Channel ทีวีกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีวีกีฬาที่มีฐานผู้ชมมากที่สุดในประเทศ สามารถรับชมได้แล้วกับ หก ช่องทาง T Sports Channel สถานีทีวีกีฬาแห่งชาติเพื่อประชาชน
ยิงตรงถึงบ้านคุณครั้งแรกกับ True Vision Super Sport Pack ชมพรีเมียร์ลีกสดคู่บิ๊กแมตช์แค่ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สมัครเลยติดตั้งฟรี
ต้องการถ่ายทอดสดกีฬาระดับชาติถึงระดับตำบล ให้มีคนดูเป็นล้าน tsportsch Channel พร้อมให้บริการถ่ายทอดสด สดทุกจังหวัด สดทุกตำบล สดทุกสมาคมและชม